ฟอร์ดวันที่สิบสี่ฟอร์ดจะมีข่าวดีไหม
<laughs> กูติ๊กมาได้จังหวะจริงๆเลย
ไม่ ก็
คุณครูแชตเตอร์เชียร์กัน
ก็ยังไงอ่ะครูรีวิวกาแฟหน่อยอร่อยไหม
กาแฟอร่อยมากเหมาะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานอย่างพี่หวานน้อยค่ะหวานพอดีพอดี
อืม อืม
อร่อยมากแล้วรู้สึกเนาะ
ตอนแรกอ่ะ
จากความรู้สึกคนมีอะไรนะมีลูกสามใช่ไหมเออ
อ่า ตอนแรกอ่ะ ครูติ๊กอาจจะเป็นคนทักคนเดียวเลยว่าแบบฟอร์ดยังไงเนี่ยเออแบบจะกลับไปไหมหลังจากครูติ๊กทักเสร็จปุ๊บหลังจากวันนั้นมาครูครูเกิดห้องเรียนอะ
ไม่มันไม่แปลกนะคนเรา
ขอต่อไปนี้นะฮะโทรศัพท์ของใครไม่มีคนคุยนะฮะขออนุญาต
คนที่รู้ใจที่สุดคือ
เปิดแฟลชขึ้นมาบนเวทีให้ดูหน่อยได้ไหมครับโทรศัพท์ใครไม่มีแฟนนะฮะขึ้นมาได้เลยขอบคุณครับผม
ใช่ทำเพื่อคนอื่นทำเพื่อตัวเอง
รอลุ้นครับรอลุ้น
จะลุ้นอะไรคอยเป็นจริง
มันก็เป็น
เห็นไหม ยังตาสาอะไรคอยเป็นจริง
นะ
ได้ไปจันทร์
ได้ไปจันทร์
ที่ไปบ่อยมากตอนอยู่กรุงเทพ
คือพรุ่งนี้ฟอร์ดจะลาแล้วเนี่ย
ลาไปไหนลาไปงานแต่ง
ไปแต่งงาน
เขาแหละบอกว่าจะเรียนจบจะมาขอแต่งงานจำได้ไหมเจ๊ยักจำได้เลย
<laughs>
เขาแอบมาดู
เรือถ่ายรูป
ถ่ายรูปอะไรคะ
วิจัย
พรีเวดดิ้ง
คุณครูเชียร์รอแต่งงาน
ลงรูปหลอก
รอลุ้นอยู่นะ ไม่ต้องลุ้นครับทุกคนไม่ต้องลุ้นครับ
เดี๋ยวเขาก็แอบมาดูแล้วเขาก็นอยหรอก
โอ๊ย ไม่ต้องลุ้นครับเพราะมันสำเร็จอยู่แล้ว
เพราะเป็นเรื่องจริง้
โอ
สำเร็จคือ
ครับ
ฟอร์ด ฟอร์ดฟอร์ดวันที่สิบสี่ฟอร์ดจะมีข่าวดีไหม
<laughs>
คุณครูลุ้นกัน
กูติ๊กมาได้จังหวะจริงๆเลย
ไม่ ก็
ก็ยังไงอ่ะครูรีวิวกาแฟหน่อยอร่อยไหม
กาแฟอร่อยมากเหมาะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานอย่างพี่ หวานน้อยค่ะหวานพอดีพอดี
อืม อืม
อร่อยมากแล้วรู้สึกเนาะ
ตอนแรกอ่ะ
จากความรู้สึกคนมีอะไรนะมีลูกสามใช่ไหมเออ
อ่า ตอนแรกอ่ะ ครูติ๊กอาจจะเป็นคนทักคนเดียวเลยว่าแบบฟอร์ดยังไงเนี่ยเออแบบจะกลับไปไหมหลังจากครูติ๊กทักเสร็จปุ๊บหลังจากวันนั้นมาครูครูเกิดห้องเรียนอะ
แค่เกิดโรงเรียน่เชียร์
ไม มันไม่แปลกนะคนเรา
ขอต่อไปนี้นะฮะโทรศัพท์ของใครไม่มีคนคุยนะฮะขออนุญาต
คนที่รู้ใจที่สุดคือ
เปิดแฟลชขึ้นมาบนเวทีให้ดูหน่อยได้ไหมครับโทรศัพท์ใครไม่มีแฟนนะฮะขึ้นมาได้เลยขอบคุณครับผม
ใช่ทำเพื่อคนอื่นทำเพื่อตัวเอง
รอลุ้นครับรอลุ้น
จะลุ้นอะไรคอยเป็นจริง
มันก็เป็น
เห็นไหมยังตาสาอะไรคอยเป็นจริง
นะ
สาธุ
ได้ไปจันทร์ ที่ไปบ่อยมากตอนอยู่กรุงเทพ
คือพรุ่งนี้ฟอร์ดจะลาแล้วเนี่ย
ลาไปไหนลาไปงานแต่ง
ไปแต่งงาน
เขาแหละบอกว่าจะเรียนจบจะมาขอแต่งงานจำได้ไหมเจ๊ยักจำได้เลย
<laughs>
เขาแอบมาดู
เราถ่ายรูป
ถ่ายรูปเลยคะ
วิจัย
พรีเวดดิ้ง
น่ารัก
โหลดทุกดอก
เราลุ้นอยู่นะ ไม่ต้องลุ้นครับทุกคน
สำเร็จแน่นอน
ไม่ต้องลุ้นครับ
เดี๋ยวเขาก็แอบมาดูแล้วเขาก็นอยอีกหรอก
โอ๊ย ไม่ต้องลุ้นครับเพราะสำเร็จอยู่แล้ว
เพราะเป็นเรื่องจริง สำเร็จคือ